แต่ตอนนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ครับ
เป็นไอเดียเก๋ๆค่ะ ของวัยรุ่นไทยยุคโควิดมาฝากกัน นั่นคือผลงานคลิปนะคะของน้อง Kantapat Rochanasmith นะคะ จากโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพค่ะ
นี่เขามีไอเดียดีๆแบบนี้เนี่ยนะฮะที่มาเข้าร่วมประกวดในโครงการ Youngเป็นไทย วัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่นไอเดียสุดยอดแบบนี้รับไปเลยทุนการศึกษา 2,000 บาทครับ
สวัสดีครับ ผมเติร์ด Kantapat Rochanasmith ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Singapore International School of Bangkok และวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการ Youngเป็นไทย วัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่นครับ ส่วนตัวเติร์ดชอบอาหารไทยโบราณอยู่แล้ว ประกอบกับช่วงนี้โควิดระบาดหนักทำให้หลายคนไม่สะดวกออกนอกบ้านหรือรับประทานอาหารที่ร้านได้ เติร์ดก็เลยเอาเวลาว่างนี้มาศึกษาอาหารไทยโบราณ วันนี้ก็เลยทำล่าเตียงเป็นอาหารทานเล่นครับ ก็เสร็จแล้วนะครับล่าเตียงของผม ก็อยากจะฝากไว้ว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนัก ก็อยากจะให้ทุกคนล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย